สวัสดีครับ เคนเอง ก็ในคลิปนี้เคนก็อยากจะเปลี่ยนชื่อช่องอะ่ะ เพราะว่าตอนนี้ปกติชื่อเคนที่ใช้ก็จะเป็น KanexKane โดยที่ตัว KanexKane เนี่ยไม่มีการเว้นวรรค แต่ตอนสร้าง YouTube ตัวเนี้ยมันจะอิงตาม Google Plus ซึ่ง Google Plus เนี่ยมันต้องมีชื่อกับสกุลใช่ไหมทีนี้เราก็จะไปลองเปลี่ยนกันอยากเป็นชื่อติดกันเหมือนคนอื่นบ้างอะ่ะ ก็ไปกันเลยโอ้ยไม่ใช่ อันนี้ แล้วกดอันนี้ อาจจะมองไม่ทันกันหรือเปล่า ก็คือกดที่ตัวรูปไออวตารของเราอะแล้วกดตัวนี้ที่เป็นตัวฟันเฟือง อ่า แล้วมาถึงหน้านี้ปุ๊บ ก็กดเลย แก้ไขบน Google มันก็จะมาหน้าของ Google Plus เลย ทีนี้เคนก็เลยใส่เปลี่ยนเลย ตึง แล้วลองลบนามสกุลออก ไม่ใส่ ตกลงสิ นี่แล้วเราก็ได้แล้ว KanexKane แบบติดกัน แต่ว่าอันนี้เคนได้ยินมาว่าถ้าเกิดเปลี่ยนอย่างเงี้ย ต้องถ้าคิดจะเปลี่ยนนะ เปลี่ยนตั้งแต่เริ่มเลย เพราะถ้าทำไปเยอะๆแล้วอะสมมติชื่อช่องเรามาตอนแรกมันเป็น KanexKane คาเนกเป็นวรรคเคนใช่ไหมพอเราเปลี่ยนกลับมาให้มันรวมกันเนี่ย มันจะถือว่าอันเนี้ยแทบจะเป็นช่องใหม่เลย เวลาคนจะ search คนจะหาอะไรเงี้ยก็จะหาไม่ค่อยไม่ไม่ไม่ค่อยเจอแล้วอะยอดวิวที่เคยทำมาก็จะ drop ลง เพราะฉะนั้นถ้าใครที่คิดจะเปลี่ยนชื่อช่องนะ เคนแนะนำเลยว่าให้เปลี่ยนหรือคิดให้ดีๆตั้งแต่แรก มิฉะนั้นคุณจะต้องใช้ชื่อช่องเนี้ยไปตลอด อืม เพราะถ้าเปลี่ยนยอดวิวก็หายไง มันก็ไม่ มันก็มีแต่โทษใช่ป่ะ ไม่มีประโยชน์แค่แบบชื่อมันดีขึ้น ไม่ก็เปิด channel ใหม่แล้วก็ channel เก่าก็อัพ channel ใหม่ก็อัพอะไรเงี้ย น่าจะ work กว่ากับการที่เปลี่ยนช่อง แต่อันเนี้ยคือเคนใช้เป็นช่องหลักแล้วเคนก็เพิ่งอัพคลิปไปได้ไม่กี่อัน แล้วทาง Google ก็บอกว่าเวลาในการเปลี่ยนชื่ออย่างเงี้ย มันจะใช้เวลาในการเปลี่ยนนิดนึง ก่อนที่มันจะโชว์แสดงอ่ะแต่เนี่ยได้แล้วนี่ ชื่อช่องเคนเป็น KanexKane ติดกันแล้วแหมการเปลี่ยนช่องก็ง่ายๆแค่นี้แหละ แล้วเจอกันคลิปต่อไป ขอบคุณที่รับชมครับ